สวัสดีตอนเย็นของวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม 2566 ค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะพาทุกคนไปที่นี่ค่ะ อ่างเก็บน้ำคลองกะทะ หรือที่ปิ่นเรียกติดปากก็คือเขื่อนหลังวัดหลวงปู่สุภาค่ะทุกคน ทุกคนดูบรรยากาศสิเป็นยังไงอุ้ยตายแล้วทุกคนเขามาออกกำลังกายกัน แต่ปิ่นน่ะไม่ไหวค่ะ ปิ่นออกกำลังกายไม่ได้ ปิ่นตัวอ้วนตัวใหญ่อุ้ยเหนื่อยง่ายค่ะ เดิน100 เมตรปิ่นก็เหนื่อยแล้ว ปิ่นก็อยากมากับเขามั่งใช่ไหม ปิ่นก็เลยว่า ปิ่นคงไม่วิ่งรอบอ่างอะค่ะ ปิ่นก็คงจะต้องแว้นมอเตอร์ไซค์อะเนาะ เนี่ยค่ะทุกคน เหมือนฝนมันจะตกลมมันแรงมากเลยทุกคน แต่วันนี้ที่ปิ่นมาเนี่ย ปิ่นเคยทำคลิปหนึ่งคลิปแล้วนะ ที่ว่าปิ่นแว้นมอเตอร์ไซค์รอบ เขื่อนนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ปิ่นจะมาเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าปิ่นเพิ่งขึ้นไปข้างบนมาค่ะ ไปสำนักสงฆ์ป่าเทพทาโร และนี่คือทางที่ปิ่นจะกลับแล้ว แต่ช่วงนี้นะฝนตกเยอะมากเลยนะภูเก็ต แล้วทำไม ในอ่างเก็บน้ำอะค่ะ น้ำมันดูน้อยๆไหมทุกคน เนาะ ดูดิ น้ำมันทำไมมีน้อยๆ ตรงนี้มันเดินเล่นได้ด้วยอะ เดี๋ยวปิ่นจะลงไปข้างล่างนะทุกคน แล้วทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหม ว่าจังหวัดภูเก็ตอะ คือเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในฝั่งทะเลอันดามันนะทุกคนนะ แล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวมากถึง 14 ล้านคนต่อปีทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้มีความต้องการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคอะ ประมาณ 80 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีเลยนะทุกคนนะ โดยมีโรงผลิตน้ำประปาในพื้นที่กว่า 20 แห่งเลยค่ะ ซึ่งใช้น้ำดิบในการผลิตจากแหล่งน้ำในพื้นที่ ซึ่ง ของภูเก็ตอะจะมีอยู่ 3 ที่ค่ะทุกคน ก็คืออ่างเก็บน้ำบางวาด มีปริมาณน้ำเก็บกักอะ 10.20 ล้านลูกบาศก์เมตรนะทุกคนนะ แล้วก็ที่ที่2ก็คืออ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ มีปริมาณน้ำเก็บกัก 7.19 ล้านลูกบาศก์เมตรเช่นกัน แล้วอันดับที่3ก็คือที่นี่อะค่ะทุกคน อ่างเก็บน้ำคลองกะทะ ปริมาณน้ำเก็บกัก 4.14 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะทุกคน พอปิ่นพูดมาถึงตรงนี้ปิ่นก็เริ่มจำได้แล้วว่าปิ่นเคยพูดไว้ว่าปิ่นอยากจะไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปกันไหมทุกคน เห็นว่ามีน้ำตกมีอะไรด้วยนะ ทำไมปิ่นลืมไปเลยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งปิ่นจะบอกว่าเนี่ยค่ะมันคือเสน่ห์ของภูเก็ตที่ปิ่นหลงไหลได้ปลื้มที่อยู่จะ10 ปีอยู่แล้วทุกคน เมื่อก่อนปิ่นอยู่กรุงเทพใช่ไหม อ๋อ ปิ่นมีความรู้สึกว่ากรุงเทพอ่ะ มันมีโอกาสเยอะทุกคน โอกาสทางการศึกษาสัมมนาหาความรู้ โอกาสอาชีพหน้าที่การงานเงี้ย มันเยอะมากทุกคน แต่พอหลังจากที่ปิ่นได้มาอยู่ภูเก็ตแล้วนะ ปิ่นไม่อยากกลับไปอยู่กรุงเทพอีกเลยทุกคน ให้ไปเที่ยวอ่ะ ปิ่นยังไม่ไปเลยอ่ะ หลังๆอ่ะ เพื่อนปิ่นยังอยู่กรุงเทพใช่ไหม นัดกันว่าปีเนี้ยเราเจอกันไหมอะไรเงี้ย ก่อนโควิดอ่ะ ปิ่นนัดเจอกับเพื่อนที่ไหนรู้ไหม ปิ่นไม่ได้ไปหาเพื่อนที่กรุงเทพนะ ปิ่นนัดเพื่อนอ่ะไปเที่ยวสิงคโปร์ทุกคน เพื่อนปิ่นก็บินไปจากกรุงเทพไปสิงคโปร์ ปิ่นก็บินจากภูเก็ตอ่ะไปสิงคโปร์ไปเจอกันแล้วก็คุยกันที่นั่น ปิ่นไม่อยากไปกรุงเทพอีกเลยหลังจากที่ปิ่นอยู่ภูเก็ตมาเกือบ10ปี เพราะอะไรรู้ไหม ทุกคนดูดิ ภูเก็ตมันมีเสน่ห์มากเลยนะ ถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนมาอยู่เหมือนปิ่นนะ หนึ่งเลยที่ว่าปิ่นชอบภูเก็ตใช่ไหม การเดินทางทุกคน การเดินทางมันสะดวก เอามอเตอร์ไซค์ก็ได้ รถยนต์ก็ได้ ไปไหนมาไหนปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดแป๊บเดียวอ่ะ อย่างกรุงเทพอ่ะ โอ้โห รถมันติดติดแล้ววันวันหนึ่งอ่ะ ปิ่นอยู่บนท้องถนนอ่ะ โอ้ย ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้ว นอนหลับแล้วมันก็ยังไม่ถึงไหน แล้วรถมันก็ติดถ้าฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ปิ่นชอบภูเก็ตอ่ะ เพราะว่าภูเก็ตมีทุกสิ่งอย่างในนี้ค่ะทุกคน น้ำตกก็มี ภูเขาก็มี ทะเลอันดามันที่สวยที่สุดก็มี อยากได้อารมณ์ไหนภูเก็ตมีหมดทุกอย่างทุกคน บางที่ที่ไปนะในภูเก็ตนะ ปิ่นก็นึกว่าอยู่ทางภาคเหนือ เพราะปิ่นคนเชียงใหม่ใช่ไหม บรรยากาศดอยเดยอะไรเงี้ยเหมือนบ้านปิ่นเลย แต่เชียงใหม่อ่ะ ปิ่นไม่มีทะเลไง ที่นี่มีทะเล แต่ว่าภูเก็ตอ่ะ มันไม่มีอย่างเดียวให้ปิ่นคืออะไรรู้ไหม หน้าหนาว บ้านปิ่นอยู่เชียงใหม่ โอ้โห ปิ่นนึกถึงแบบบรรยากาศช่วงหน้าหนาวอะไรเงี้ย โอ้โห ฟิน แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของการอยู่ภูเก็ตของปิ่นคืออะไรรู้ไหมทุกคน ตั้งแต่ปิ่นมาอยู่ภูเก็ตนะ ปิ่นมีความรู้สึกว่าปิ่นได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ตอนปิ่นอยู่กรุงเทพ โอ้ย ไม่ค่อยมีโอกาส ไม่ค่อยมีเวลาไปแบบทำบุญตักบาตรนู่นนี่นั่นอะไรมากมายค่ะ แต่ภูเก็ตอะ ทุกคนเชื่อไหม เมื่อก่อนโควิดอะนะ ปิ่นมาใส่บาตรอะ แล้วก็ทำบุญตอนเช้าอะ ที่วัดหลวงปู่สุภาบ่อยมาก แล้วอีกที่หนึ่งอะที่ปิ่นไปนะ ออกบ้านตั้งแต่ตีห้ากว่า ไปที่ไหนรู้ไหมใส่บาตรอะ วัดหลังศาลทุกคน พอสิ้นปีเราก็ไปนั่งสวดมนต์กันที่วัดหลังศาลทุกคน โอ้ อันนี้คือเสน่ห์ที่ปิ่นชอบมากเลยของภูเก็ต แล้วที่ปิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงเนี้ยนะ ปิ่นอยากจะโชว์ให้ทุกคนเห็นอะไรรู้ไหม คลิปตรงนู้นทุกคนน่าจะรู้เนาะเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าใครตามคลิปปิ่นนะว่าเดี๋ยวปิ่นจะพาไปเจออะไร แต่มาเจอตรงนี้ก่อนมาเจอตรงนี้ก่อนทุกคนทุกคนจำได้ไหม ปีที่แล้วอ่ะประมาณเดือนตุลาหรือไงนี่แหละภูเก็ตฝนตกหนักมากตกแบบกระหน่ำไม่ลืมหูลืมตา เป็นการที่แบบตก เป็นประวัติศาสตร์สำหรับปิ่นเลยนะตั้งแต่ปิ่นมาอยู่ภูเก็ตเนี่ยปีที่แล้วฝนตกหนักมากทำให้ ทางหลายๆทางค่ะหลายๆแห่งเลยของภูเก็ตทรุดตัวลงทุกคนขนาดบนเขาป่าตองเขายังปิดเลยนะไม่ให้แบบขึ้นลงอ่ะ ทางกระทู้อ่ะนะเพราะว่ามันมีดินถล่มดินสไลด์อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็มีทุกคน เห็นไหมเดี๋ยวปิ่นจะพาไปดู แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะทุกคนอันเนี้ยเราโดนลาดยางมาดีๆใช่ไหมแต่ช่วงเนี้ยช่วงเดียวอะที่เขายังเป็นลูกรังอยู่เห็นไหม เห็นไหมแล้วก็ต่อไปอีกหน่อยหนึ่งมันก็จะเป็นลูกรังดีๆแล้วแหละ ปิ่นจะมาสำรวจว่าเขาซ่อมทางหรือยัง เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วไงที่เนี่ยมันดินทรุดลงเลยแล้วก็ถนนก็ทรุดตัวลงทุกคนนั่นไง เห็นไหม ยังไม่ได้ทำอะไรทุกคนนี่ไง อุ้ยทุกคนดูดิ แต่ว่ามันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วนะ ทุกคนเห็นหรือยังบรรยากาศเชื่อไหมว่าเป็นภูเก็ตภาพจำของเราภูเก็ตก็คือจะต้องไปเที่ยวแบบทะเลอันดามันสวยๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยวแบบปิ่นบ้างนะทุกคนดู วันนี้นะวันศุกร์ที่28กรกฎาคม2566ถนนที่ทรุดเมื่อประมาณเดือนตุลาปีที่แล้วยังเป็นแบบนี้ทุกคนเนี่ยปิ่นสูงประมาณ156ทุกคนท่วมหัวปิ่นเลยนะปิ่นไปยืนตรงเนี้ยมันทรุดลงถึงขนาดนี้เลยค่ะทุกคนยังไม่ได้รับการแก้ไขนะทุกคนดูดินู่นน่ะขอบถนนน่ะขอบถนนอยู่ข้างบนนู้นน่ะทุกคนดูดิ เกินหัวปิ่นนะ ทุกคนดูดิเนี่ยทรุดลงไปข้างล่างเลยทรุดลงไปข้างล่างแต่มันเหมือนกับเขาก็จะไม่ทำอะไรแล้วไหมอ่ะหรือว่ายังไงไม่มีเนี่ยเห็นไหม หญ้าเยอะ ไอ้นี่หมดแล้วแสดงว่าเขาก็คงไม่ปรับปรุงแล้วไหมหรือว่ายังไง แล้วทุกคนปิ่นจะเฉลยแล้วว่าปิ่นจะโชว์อะไรอ้าวเดี๋ยวขอดูตรงนี้ขอดูตรงนี้หน่อยนึง เนี่ยเห็นไหมเขาไม่น่าจะทำอะไรน้ำน้อยเนาะทุกคนเนาะ น้ำน้อยทุกคนก็จะเห็นประปรายนะเพราะว่าตอนนี้เย็นละ จะมีแบบว่า คนเขาจะมาออกกำลังกายกันอะไรอย่างเงี้ยนะดีดูดีโอ้ยมันทรุดน่ากลัวมากเลย ดินสไลด์ดินถล่มเยอะมากปลายปีที่แล้วอ่ะ ปิ่นจะบอกว่าจากตรงนี้ไปอีกหน่อยนึงขวามือทุกคนปิ่นจะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่า มีสำนักสงฆ์นั่นเองทุกคน ปิ่นเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าช่วงหลังวัดหลวงปู่สุภาเนี่ยมี3สำนักสงฆ์ด้วยกัน นี่ค่ะ สำนักสงฆ์น้ำตกวังทานขึ้นไปข้างบนเนี่ยค่ะ ขึ้นไปนิดเดียวเอง ปิ่นเคยขึ้นไปทำบุญประมาณ 3-4 ครั้งได้นี่แหละ แล้วตรงไปตุ๊ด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 อีกหน่อยนะ มันก็จะมีสำนักวิปัสสนาเกตดาวทุกคน เป็นการขึ้นแบบชันมากเลย ปิ่นก็เคยไปประมาณ 6-7 ครั้งได้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวปิ่นคงจะจบคลิปประมาณเท่านี้แหละ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าปิ่นตรงไปอีกอ่ะ ปิ่นน่าจะแบบว่าถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูไม่ได้ไง เพราะว่ามันจะมีแบบว่าผู้คนหนาแน่นมาก แล้วก็มี อ้าว นี่ไงทุกคน ทางขึ้นสำนักวิปัสสนาเกตดาว ขึ้นไปทางนี้นะคะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยก็คือจะมีผู้คนน่ะอยู่หนาแน่น แล้วเขามีเครื่องเล่นเครื่องออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีร้านขายน้ำขายอะไรด้วยนะ มีรถมาจอดเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยปิ่นน่าจะถ่ายทำให้ทุกคนดูบรรยากาศไม่ได้ เพราะเดี๋ยวจะไปติดผู้คนไง เดี๋ยวก็จะเป็นเหมือนแบบ ไปละเมิด เขาเห็นเขาติดเราไม่ได้ขออนุญาตอะไรเงี้ยนะทุกคนนะ ถ้างั้นปิ่นขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย